Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะครับวันนี้เปิดเทอมวันแรกนะอ้าวพร้อมหรือยัง พร้อมจะไปส่งน้องหรือยัง พร้อมจะไปดูน้องร้องไห้ยังไม่ร้องแล้วมั้งนะ ร้องไหมแม่อุ ไม่ร้องนะตอนซัมเมอร์ไม่ร้องนะตอนนี้ก็ต้องไม่ร้องนะไหนดูกระเป๋าน้องเฌอเบ็ทหน่อยเอ๊สะพายได้ไหมเนี่ยหนังสือหนักมากของออมเล็ตก็หนักมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปคัดกรอง เอ ที เค เนี่ยครับต้องคัดกรอง เอ ที เค ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปส่งน้องเฌอเบ็ทกันก่อนนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าน้องเฌอเบ็ท จะตื่นเต้นกับการเปิดเทอมวันแรกหรือเปล่าครับตอนนี้เขาเริ่มแบบ ใจแป้วๆแล้วบอกว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยหยุดไปตั้งหลายวันไม่ชินเลยตอนซัมเมอร์ไม่ร้องแล้วตอนนี้จะร้องหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ไป
ไม่ต้องเรียนตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ลูกเรียนตึกเนี้ยให้มิตรดูน่ะมาม่าติดป้ายไปแล้วเรียบร้อยแล้วไปนะเดี๋ยวเจอกันนะลูกนะ เออเดี๋ยวเจอกันนะลูก ไม่ไม่มาม่าส่งได้แค่นี้ลูกพี่พี่เฌอเบ็ทก็ไปพี่ออมเล็ตไปส่งไงลูกไปพี่ออมเล็ตก็ไปส่งไปลูกไป เจอกันนะ ออม ไปกับพี่ออมเล็ตพี่ออมเล็ตไปส่งน้องด้วย
เป็นไงครับแม่โอ้น้องเฌอเบ็ทร้องไหมครับ
ก็แบบว่านิดนึงค่ะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาไปกับมิตรแล้วก็เดินกลับมาหา
นิด แต่เมื่อกี้พ่อเอ็มเห็นน่ะเฮ้ยตกลงออมเล็ตเรียนเรียนตึกเดียวกับเฌอเบ็ทเหรอ
ใช
อย่างนี้ก็ดีจับมือกันเดินขึ้นมาได้เลย
่ เฌอเบ็ทเรียนชั้นสองออมเล็ตเรียนชั้นสาม
โอ้ดีอะได้ตึกเดียวกันตอนซัมเมอร์เขาแยกตึกกันนะครับอันนี้เรียนตึกเดียวกันแล้วคราวนี้ก็ง่ายเลยอ๋อเมื่อกี้มีร้องเหมือนกันใช่ไหม
มีมีซึมๆแล้วทีนี้กลับมาหนีกลับมาหาแม่
อ๋อแต่คราวนี้มีพี่ออมเล็ตจูงไปก็เลยสบายเลย
ไปไปเขาก็เลยยอม
อ๋อจะร้องเหมือนกัน อ๋อเมื่อกี้พ่อเอ็มเข้าไปไม่ได้นะครับเลยไม่ได้เข้าไปถ่ายเพราะว่าพ่อเอ็มไม่ได้ตรวจ เอ ที เค มานะเขาต้องตรวจทุกวันก่อนเข้าไปใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเนาะมันเสียงดังแล้วเนี่ยครับเขาตรวจกันละ
Two hours later.
อันนี้นะครับเรากำลังจะไปรับเด็กๆกันนะครับโอ้โห ฝนตกฟ้าร้องเลยครับไม่รู้จะตกหรือเปล่านะครับเราต้องรีบไปแล้วไปเราแว้นไปกัน
ใช่
ใครไปหาใครนี่เขาติดพี่นะครับพอพี่พี่ไปรับที่ห้องเขาติดพี่มากเลยเนี่ย เขาไม่เขาไม่ติดพ่อแม่เลย <laughs> เขาติดพี่เขาแล้ว วันนี้มารับน้องเฌอเบ็ทนะครับ กว่าจะรับได้รอนานเลยนะเพราะว่าพี่เขาอะไปหาน้องที่ห้อง แล้วตอนนี้ก็เลยติดพี่เลย ตอนไปก็ไปกับพี่นะ ตอนกลับก็กลับกับพี่ เอาโหดูกระเป๋านะเขาก็เอาลงมาไว้เตรียมมาให้เด็กๆนะครับเอาลงมาให้ไม่ต้องให้เด็กยกเองไม่งั้นจะแบบวุ่นวายไปหมดนะครับผม นี่ เฌอเบ็ท เฌอเบ็ทร้องไห้ไหม ร้องไห้ไหมไม่ร้องหรอเก่งนะ โอ้ยจับมือ ตอนนี้ติดพี่มาก โอ้ยโอ้ยอุ้มกันแล้วอุ้มกันแล้วอุ้มกันแล้วโอ้โห อุ้มไหวอะเนี่ยโอ้ย
กระเป๋าหนักอย่างเดียว
กระเป๋าหนักเนาะตัวไม่หนักเลย อันนี้กระเป๋าใครอะ กระเป๋าออมเล็ตเหรอโอ้โหลากกระเป๋าให้พี่ด้วยโอ้โหแจ๋วเลย